โอที
คะ
ให้โอกาสผมทีนะ อืมไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนหรอก ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
เอ๊ะ ผมไม่มีวันลืมเลยล่ะ วันที่ วันที่ คุณขอผมแต่งงานอะ
จำได้สิ
แล้วครั้งนั้นคุณให้สิ่งคุณให้สิ่งหนึ่งมา ที่ตอนแรกบอกว่าคุณจะขอผมแต่งงานเลยแต่ว่า ตอนนั้นบอกว่าใจเย็นๆนะ
จำได้สิ
ไม่ว่าคุณจะ ไม่ว่าคุณจะออกห่างผมสักแค่ไหนก็ตามแหละ แต่ผมก็ยังไม่ลืม ผมไม่มีวันลืมเลยซ้ำเหมือนกับที่ผมมีเก็บแหวนวงนี้ไว้ไม่ว่าผมจะใส่อยู่นิ้วมือหรือว่าเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อเวลาทำงาน ที่ผ่านมาที่ผ่านมาผมยังมีคุณในใจเสมอ ไม่รู้จะยังไงละ ขอโทษ ที่ว่าครั้งนั้น ที่คุณชาลอนมาแต่ผมไม่ได้อยู่เคียงข้างด้วย ผมไม่ได้จะบอกว่า ไอ้การเป็นตำรวจมาค้ำคอผมหรอกนะ แต่เมื่อวานอะไรจะค้ำคอเถอะ ผมอยากให้รู้ไว้ว่า ไม่ว่าผมจะเป็นคนธรรมดา แล้วผมเป็นตำรวจ ผมอยู่ได้ ผมอยู่ได้ ผมไม่ยอมแพ้ ที่ผ่านมาผมยังอยู่ได้ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าผมจะโดนกดดันเท่าไหร่ผมไม่ออก ที่ผมยังอยู่ได้เพราะ ก็เพราะมีคุณอยู่นะ มันรู้สึกว่าเหมือน ผมทำงาน ผมทำงานเสร็จปุ๊บผมกลับบ้านแล้ว แล้วสิ่งที่อย่างแรกผมเจอคือคุณนอนรออยู่ที่บ้าน ไม่ว่าคุณจะคุณทำกับข้าวหรือว่าคุณนวดลูกค้าหรือว่านอนรออยู่ก็ตามเถอะ นี่ ยืนเฉยได้แล้วยืนเฉยได้ดูหน้าตัวเองด้วยสิ น้ำตาไหลอาบแก้มแล้วนะ
เอ๊ะ ฉันเปล่านะ
น่า สติสติ น้ำตาไหลอาบแก้มก็รู้ตัวบ้าง ก็รู้ตัวสักหน่อยนะ
อืม อืมฉันไม่รู้สิ
อ่า คุณว่ายังไงล่ะ
ไม่รู้ ฉันไม่รู้
แม่งเป็นแม่งเป็นตำรวจที่ น่าจะห่วยแตกที่สุดเลยนะ ห่วยแตกที่สุดไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นคนธรรมดาก็ตาม ถ้า protect ถ้า to protect to serve ข้างรถ ข้างรถมันคือชีวิตผมแล้วก็ผมไม่ protect และ serve กันไม่ได้ด้วยซ้ำ ขอโทษ ให้แต่ให้เก่าของที ได้โปรดเถอะ ที่ผ่านมาผมไม่รู้ตลอดเลยว่า to protect to serve ผมแม่งทำไม่ได้สักข้อ ไม่ตาย
ได้สิ
ถ้าจะให้ผมบอกสั้นๆง่ายๆนะ ที่ผ่านมาผมนึกมาตลอดว่า ผมคิดมาตลอด ผมอยู่ ผมอยู่เพื่อคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาผมนึกอยู่เสมอว่า พวกเรา ต่างก็ต้องมีกันและกันต้องการกันและกัน แต่มาวันนี้ ผมไม่รู้สึกเลยผมไม่ผมไม่รู้สึกเลยรู้สึกชัดเลย ว่าผมไม่ต้องการคุณมากกว่าครั้งไหนๆเลย มากกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยซ้ำ ผมไม่ต้องการคุณผมไม่ต้องการคุณอยู่ข้างๆมากๆเลยแหละ ผมคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งพอ ผมคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งพอ สามารถพอได้แล้วที่พอจะให้คุณไม่ต้องเป็นห่วง แต่ แต่ผมไม่น่าเป็นห่วงกว่าที่ผมคิดไว้สิ โอที
คะ
ให้โอกาสผมทีนะ
ได้สิคะ
ถามถามว่าต่อไปนี้มันชีวิตจะเป็นยังไงนะ มันก็คงเป็นตำรวจเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า จะคงไปต้อง ต้องไปท่านตำรวจที่ดีกว่านี้ และต้องเป็น แค่คนธรรมดาที่มันดีกว่านี้ To protect and to serve มันไม่ใช่แค่คำขวัญไม่ใช่แค่มอตโต้กลมหรอก แต่ผมมันคือชีวิต สำหรับผมมันคือชีวิตมันคือวิถีชีวิต และผมสัญญาเลย ผมจะไม่ให้ใครไอ้เวรหน้าไหนมาขัดขวางมาขัดขวางชีวิตของผม จะไม่ให้ใครมาขัดขวาง ไม่ว่า to protect ไม่ว่าการเป็นตำรวจจะ protect คน หรือก็ตัวผมเองที่ protect ชีวิตผมแล้วก็ตัวแล้วก็ชีวิตคุณก็ตาม ให้โอกาสอีกสักรอบนะ แล้วผมจะทำให้ดู ว่า to protect and to serve สำหรับผม มันคืออะไร
ได้สิคะ ฉันให้โอกาสคุณเสมอเลยค่ะ อย่าร้องค่ะ ยิ่งคุณร้องฉันยิ่งร้องตามนะคะ
นั่นสินะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าจะถ้าจะร้องไห้วันนี้ร้องไห้ซะให้เต็มที่เถอะ ร้องไห้เต็มที่เถอะ นะ
ค่ะ
ผมสัญญานะ ไว้ทำให้ดู ว่า to protect to serve มันคืออะไร ผมจะ protect คุณ ผมจะ protect คุณ ผมจะปกป้องคุณให้ได้เลย ผมจะปกป้อง จะรับใช้ ทั้งในฐานะตำรวจ และในฐานะ คนธรรมดาอย่างเรานะ
ค่ะ ฉัน ฉัน ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ฉันเชื่อคุณค่ะ
เออ
หยุดร้องเถอะค่ะ
อ่ะ ก็พยายามร้องแหละ กว่าคนคนหนึ่งจะเข้มแข็งได้ก็แลกมาด้วยน้ำตาไม่รู้เท่าไหร่ ให้ผมได้ร้องไห้ทีเถอะ ผมรู้สึกอบอุ่นเหลือเกิน
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
ผมรู้นะว่าคุณ แอบร้องไห้นะ
โอ้ยฉันปิดบังอะไรคุณไม่ได้เลยนะเนี่ย
อ่าการเป็นตำรวจก็ปิดบังอะไรยากแหละ ปกติคุณก็ไม่ได้ใส่คุณไม่ใช่คนใส่แว่นนี่
อืมก็ ฉันกลัวคุณรู้ว่าฉันร้องไห้อะ
ฟังฟังไว้ดีนะโดที
ค่ะ
คุณอาจจะอยากคุณอาจจะอยากอาจจะ อาจจะอยากปกปิดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คิดว่าคุณแข็งแกร่งพอ หรือเพื่อให้คิดว่า คุณนั้นไม่ไม่ไม่ใช่คนที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่หรอก แต่ ผมกล้าพูดเลย มันยิ่ง มันยิ่งปิดมันยิ่งเจ็บ มันยิ่งปิดมันยิ่งเจ็บ มันยิ่งปิดมันยิ่งทำให้รู้ว่าเราอ่อนแอ เวลาเราอยากจะแข็งแกร่ง เวลาเราอยากจะเก่งขึ้น สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การปกปิดไม่ใช่การเอาโล่ป้องกัน แต่มันคือการเอาทั้งตัวเราเนี่ยแหละ ไปรับกับมันแล้วก็อดทน มันถึงจะสามารถแข็งแกร่ง เราถึงจะได้แข็งแกร่งขึ้น ถ้าล้ม ก็ต้องลุก ผมอาจจะล้มหัวจะล้มหัวจะโดนเหยียบย่ำซะจมดิน จมดิน เอาแบบไม่ได้ผุดได้เกิดเลยก็ได้ แต่สุดท้ายวันหนึ่งผมก็จะต้องแหกสุมศพขึ้นมาแล้วผมก็ต้องลุกขึ้นมาและจะไปให้ไกลกว่าเดิมเลยแหละ เนี่ยแหละ ฉะนั้นต่อหน้าผม ต่อหน้าพวกเรา ถ้าคุณมีอะไรคุณเสียใจเรื่องอะไรหรือคุณรู้สึกคุณอ่อนแอเรื่องไหน ไม่ต้องปกปิดนะ
ได้ค่ะ มีอะไรฉันก็จะบอกคุณหมดแล้วค่ะ
<laughs> อ่านี่ฉันมีของกินอะปานิปุริ
โอ้โห
มีพวกพวกอาหารอินเดียนะเขามาเปิดใหม่ที่คูก้าน่ะ
อืม
อ่าเอาเป็นอะไรฉันมีปานิปุริอ่าชิคเก้นติกามาซาลาแล้วก็อ่า มันเป็นขนมขนมอ่ากุหลาบจามุนกุหลาบจามุนน่ะ
อืม
อยากทานไหนหึ
ก็ไม่รู้สิคะทานไหนคุณอยากพาฉันไปทานที่ไหนล่ะคะ
อ่าฉันซื้อมาแล้วนะไม่ต้องห่วงฉันซื้อมาเผื่ออยู่แล้ว อยากลองไปไงไก่ชิคเก้นติกามาซาลาไหมล่ะ
อืม ก็ดีเหมือนกันค่ะ
อ่านี่นี่ลองทานได้เลย
อ๋อค่ะ
อ่าเอาไปเลยไปเลย ฉันลองให้ทานลองให้ชิมดู
ได้ค่ะ
อะทานเต็มที่เลยนะ ไม่รู้นะว่าทานข้าวหรือยังนะแต่ว่าฉันจะให้ทานไว้ก่อนถือว่าทำงานเหนื่อยๆนะ
ได้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ดีใจนะดีใจ
ฉันไม่รู้จะพูดยังไงมันอร่อยมากเลยค่ะ ฉันเองก็มีของให้คุณเหมือนกันนะ
อืมมีอะไรเหรอ
เดี๋ยวนะคะ
ห่อนี้เป็นห่อแล้วเนี่ย
ลองเปิดดูสิคะ
ดูซิมันคืออะ <gasps> ของกิน อะไรเนี่ย
เมื่อวานฉันไปร้านน้องไก่มาค่ะ
โอ้ร้านน้องไก่ที่เราแวะตอนสมัยเพียววันน่ะนะ
ใช่ค่ะ ฉันคิดถึงระยะเวลาที่เราไปด้วยกันนะคะฉันก็เลยแบบแวะไปแล้วก็ไปซื้อมาค่ะ
เออ ตะกี้ปักเกอร์
คุณจำพนักงานคนนั้นได้ไหมคะที่ขาใหญ่ๆนะคะ
จำ จำได้สิ
แต่ตอนฉันไปไม่เห็นนะคะเห็นแต่เจ้าของร้าน
เออ นี่
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้พักแล้วทุกวันนี้นอนไหนเนี่ย ยก
ก็นอนที่นี่ไงคะ
ที่นี่เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างนั้นเหรอเนี่ย งั้นคืนนี้ เรานอนที่นี่สักคืนสักคืนไว้แล้วกันนะ
คือ แน่ใจว่าจะนอนได้นะคะ
อ่ะนอนได้หมดแหละ ขนาดต่างขนาดต่างเตียงขนาดต่างเตียงโง่ๆในห้องล็อกเกอร์สอนอฉันก็นอนมาแล้ว ฉันไปจอดรถดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวฉันตามไปนะ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นก็ ฉันทานฉันฉันจะลองทานปานิปุริแล้วกัน
ลองดูสิคะ
คิดสภาพนะปานิปุริมันยังไงอะ
อืม
มันจะเป็นแป้งกลมๆก็แป้งคนอินเดียเวลาเขาทานนะแป้งกลมๆแล้วก็เวลาเขาทำอะไอ้แป้งแป้งกลมนะเขาจะเจาะรูอะเอาหยิบมือมาใช่ไหมเราแบบเอานิ้วโป้งเจาะรูเข้าไป
ใช่
แล้วเขาก็จะใส่ไส้บางที่อาจจะใส่ไส้บ้างอะไรบ้างแล้วก็เออตักน้ำแกงมาแล้วก็กินเป็นคำเป็นคำนะ เอาจริงฉันสารภาพเลยนะ
ค่ะ
วันนี้คือฉันลาฉันลางานฉันลางานมาวันหนึ่งเลยนะ
เฮ้
ลางานเลยนะ
โอ้ ถึงขั้นลางานเลยเหรอ
มัน อย่างที่บอกนั่นแหละ ฉันอาจจะคิดว่า ผมอาจจะคิดว่าผมเป็นผมอะผมดูแลตัวเองได้ผมพอดูแลตัวเองได้ไม่ต้องทำให้คุณเป็นห่วง แต่มันก็ตรงกันข้ามเลยละ แถมผมแม่ง ต้องการ ต้องการคุณมากๆเลยด้วย
อืม
ผมต้องการคุณมากกว่า มากกว่าข้างไหนๆเลยล่ะ อ่อนผมแม่งอ่อนแอกว่าที่ผมคิดไว้ด้วยซ้ำ ผมแม่งอ่อนแอกว่าที่ผมประมาณไว้ นะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ อย่างน้อยนับจากนี้ไป ให้พวกเราได้อยู่เคียงข้าง ให้พวกเราได้อยู่แข็งแกร่ง ให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันแข็งแกร่งไปด้วยกันนะ
โอเค
สู้ไปด้วยกัน
สู้ค่ะ
<laughs> ไม่ว่าอะไรจะไม่ว่าอะไรจะกดเราจนจมหลุมศพก็ตามเถอะ ต่อให้เราต้องเป็นผีต่อให้เราต้องกลายเป็นศพเดินได้เราก็จะแหกออกมาแล้วก็จะเอาคืน โอเคนะ
โอเคค่ะ แต่ตอนนี้ไม่โอเคว่าฉันลืมถอดรองเท้า
ฮะ อ่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะแล้วก็ ค่อยเคลียร์ก่อนเคลียร์ทีหลังก็ได้นะก็ลืมเหมือนกันแหละ อ่ะ อ่ะไหนๆก็ถอดรองเท้าถอดรองเท้าเลยสิ อ่า อันนี้มาวันนี้
อืม
อันนี้มา อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะ
อ่ะ โอเคค่ะฉันนึกว่าคุณจะชวนฉันแช่อ่างซะอีก
แหมแช่อ่าง ไม่งั้นก็ตอนไม่งั้นตอนแบบถ้าเกิดถ้าเกิดฉันตื่นไวๆนะ แช่อ่างก่อนไปทำงานไม่ล่ะแช่อ่างก่อนเปิดร้านอะ แช่อ่างด้วยกันอะ
ฉันก็รอวันนั้นแหละค่ะแต่คุณไม่ว่างสักที
<laughs> แช่อ่างด้วยกัน
แช่อ่างตอนนี้ไม่ดีเหรอแป๊บนึงก็ยังดี
น่าสนใจดี เออ เกรงว่าคืนนี้เกรงว่าคืนนี้กลัวพระแม่ลงหัวน่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปทำงานแล้วก่อนเปิดร้านนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
อืม
สักครู่นะ ทำไมไม่ได้วะ
อืม <laughs> อืม ไป ถ้าอย่างนั้นก็
ก้าวหลับฝันดีค่ะ
หลับฝันดีนะ